สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ มาพ้อกันเหมือนเดิมค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นประวัติของ ช.เชษชัยค่ะ ของ ช.เชษชัย หนุ่มหน้ามน คนรูปหล่อค่ะ เข้าไป 4884 เนาะค่ะ ในวันที่ 30 เนาะ ประวัติของเพิ่นค่ะ หลุดไปก็บ่เป็นหยัง ก็เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาแล้ว มีไผได้ไผตาม ช.เชษชัยบ่ค่ะ คันไผได้ก็ดีใจนำเนาะ ลาวพัฒนาของเพิ่นที่ผ่านมาเนาะค่ะ เข้าไปสองตัวบนเนาะค่ะ เป็นเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าไปเป็นตัวกลับเนาะค่ะ 84 ออกของเพิ่นเข้า 48 ค่ะ ช.เชษชัย กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เฮามาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวใหม่ มื้อใหม่เนาะ วันที่ 2 เป็นวันจันทร์ที่ 2 เนาะค่ะ เดือนใหม่ค่ะพี่น้อง เดือนใหม่ ไปใหม่เนาะ หมานๆ โชคดีกันทุกคนเดือนใหม่ ช.เชษชัย ลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 6 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หาง 60 80 61 81 เบิ้ลก็จะมี 66 กับ 88 ค่ะ สามตัวสามหาง 860 861 886 ค่ะ วันที่ 2 วันที่ 2 มิถุนาเป็นวันจันทร์ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งไปลุ้นกันกับ ช.เชษชัย สายวิ่งสายรูดกะจับตามองค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.เชษชัยเนาะ แคปหน้าจอ แล้วก็จะไปต่อเป็นของไผ เลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้า มีไผได้ไผตามเพิ่นบ่ค่ะ เข้าไป 48 บน คือกันกับ ช.เชษชัยเนาะค่ะ 48 บน ลาวพัฒนาออก 84 เนาะ มาตามกันใหม่ค่ะ ไผได้ก็ดีใจนำเนาะ เลขลับนางฟ้าค่ะ คลิปนี้เจ๊ตาจะลงสามเซียนดังเด้อค่ะ จะมี ช.เชษชัย เลขลับนางฟ้า แล้วก็ดารามาดามคนสวยค่ะ สามเซียนเนาะ เจ๊ตาจะลงคลิปนี้ ลาวพัฒนาวันที่ 2 มิถุนา เดือนใหม่ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ชอบของผู้ใดก็จัดของผู้นั้นเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้า ลาวพัฒนาวิ่งรูดของเพิ่นจะมี 6 กับ 9 ค่ะ 6 กับ 9 สองตัวสี่หาง 60 690 62 92 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 99 66 99 ค่ะ สามตัวสามหาง 690 692 669 ชอบก็จัดค่ะ เด่นเพิ่น 90 92 ค่ะ สามตัวสองหางเนาะ 690 692 ค่ะ วันที่ 2 ก็เป็นเดือนใหม่เนาะพี่น้อง ไปต่อกับเลขลับนางฟ้า เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ แคปหน้าจอไว้พิจารณากันค่ะ ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ไว้พิจารณากัน โชคหมานกันเนาะ โชคหมานกัน 2 ทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ ไปต่อกับดารามาดาม ไปต่อกับมาดามคำนวณค่ะ กอดคอกันมา จูงมือกันมาอีกแล้วพี่น้อง ของดารามาดามคนสวย สายวิ่งรูดเป็นจั่งใด มีไผโชคดี มีไผหมานบ่คะ นำดารามาดาม เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต เจ๊คนสวยใจดีเนาะ วิ่งรูดของเพิ่น 2 ก็เป็นทั้งบนทั้งล่างเนาะ เพิ่นกอดคอกันมาเนาะพี่น้อง ดารามาดาม เข้าไปเลยเนาะ วิ่งรูดถือว่าไม่หลุดเนาะค่ะ บ่หลุด รอบวันที่ 20 มื้อวันที่ 28 เพิ่นก็บ่หลุดเนาะค่ะ ก็เข้าไปอยู่ของดารามาดาม ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะ แนวทางของเพิ่นดารามาดาม เอฟซีเพิ่นล้นหลามตามกัน ติดๆ มาไปใหม่เนาะค่ะ ไปใหม่อีกมื้อใหม่ตามต่อกับมาดามคำนวณเนาะค่ะ กับมาดามคำนวณ ไปใหม่ตามต่อ ชอบก็จัด เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ ถ้าใครจะไปลาวพัฒนากับมาดามคนสวย เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดของมาดาม 4 กับ 6 ค่ะ 4 กับ 6 แต่เพิ่นเน้น เพิ่นเด่นตัวเดียวเนาะค่ะ เพิ่นเด่นตัว 6 สองตัวสี่หาง 14 16 24 26 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 44 กับ 66 สามตัวสามหาง 416 426 446 ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะตามต่อ สามตัวสองหาง 41 416 426 ค่ะ สามตัวเนาะ เพิ่นเน้นมา กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคนสวยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้คือเอฟซีค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์ มารับชมรับฟังเนาะค่ะ มาให้กำลังแรงใจทางช่องน้อยๆ ของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ถ้าคนใหม่ผ่านเข้ามาเห็นเนาะ ถ้าผ่านเข้ามาเห็นก็ฝากกดติดตามค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เนาะ ชอบก็จัดเด้อค่ะ แคปหน้าจอของมาดามคำนวณ เอามาใส่กันเบิ่งอีกคือเก่าค่ะ ถ่ายคลิปประชันกัน ช.เชษฐ์ชัย กับมาดามคำนวณค่ะ ชอบก็จัด แคปหนึ่งได้สองค่ะ แคปหนึ่งได้สอง ช.เชษฐ์ชัยเด่นที่ 6 เด่นที่ 6 คือกันค่ะ แต่จะมี 4 เนาะ มาดามคำนวณ 4 กับ 6 ช.เชษฐ์ชัย 6 กับ 8 ค่ะ สายวิ่งสายรูด พิจารณาค่ะ สายวิ่งสายรูด พิจารณาเด่นวิ่งรูดของมาดามคำนวณกับ ช.เชษฐ์ชัย แล้วก็เลขลับนางฟ้าค่ะ มี 6 แต่ว่าบ่เอา บ่เน้นเนาะ บ่วงกลม เพิ่นเอา 9 ค่ะ เลขลับนางฟ้าจะมี 6 กับ 9 ช.เชษฐ์ชัย 6 กับ 8 ค่ะ ชอบก็แคปหน้าจอค่ะ ชอบก็จัดเนาะ เตรียมถ้าเว้าผิดบ่เจ๊ตาแคปว่าซั่น แคปหน้าจอค่ะ กราบขออภัยหลายๆ มาดามคำนวณกับเลขลับนางฟ้าค่ะ พิจารณาค่ะพี่น้อง วิ่งรูดเพิ่น 4 กับ 6 สายวิ่งสายรูดค่ะ เอาใจเอฟซีสายวิ่งสายรูดเน้นมาเลยค่ะ เน้นมาเลย เอามาเบิ่งใส่กันเลย สามเซียนนี่ วิ่งรูด 6 9 เนาะค่ะ เบิ่งใส่กันเลยเนาะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณค่ะ ทั้งสามเซียนเนาะ มาดามคำนวณ ช.เชษชัย แล้วก็เลขลับนางฟ้าค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดีกันค่ะ 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนา มันๆ กันเนาะ วันจันทร์ที่ 2 มิถุนาค่ะ เป็นเดือนใหม่แล้วเนาะค่ะ เดือนใหม่ก็ขอให้โชคดีเนาะ แล้วก็ขอให้พี่น้องมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ